อ่ะโอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้เรามาอยู่กับ Get Rip No Mega Way นะฮะ สำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้ก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้ description ได้เลยนะฮะจัดไป สี่พัน นะ ลุย สิบ มาฮะ จริงโอเค อ่า สุ่มแล้วกันนะสุ่มแม่งเลยนะฮะ ต้องสุ่มดิวะ สิบห้าคูณหนึ่ง สิบห้า free spin ตัวคูณคูณหนึ่งนะฮะก็กลางๆนะไม่ได้แย่ไม่ได้ดีครับ อืม queen ไม่มา เอ โทรศัพท์หายโทรศัพท์อยู่ไหนวะ หาโทรศัพท์แป๊บ มาแล้วมาแล้ว เอาว่ะยังนิ่งอ่ะ โอ้โห ไม่เห็น มีอะไรแบบดีๆมาเลยเอ้ยอันนี้ได้หงยาวอยู่ฮะแต่ว่า ตัวคูณมันน้อยฮะ อืม อือหือ เอาว่ะ นิ่งฮะ อือหือ เอาว่ะ ยังนิ่งอยู่ โอเค นิ่งครับ แจ็คครับโอเคสวยอยู่ฮะ ทำดีห้าคูณห้า เฮ้ยจอกระเข้คอกคได อือหือ อือหือ ควีนครับ อือหือนิ่งมาก คิงฮะได้คิงอยู่โอเค ที่กดมา สี่พัน นะเนี่ย โอ้โห ไม่ work เลยฮะ สิบห้าคูณหนึ่งนะ ไม่ work เลยครับไม่ work จริงๆครับไปต่อ บักเขาให้โอเค อืม กิง มาไปฮะ ซุ่มปริศนานะครับ อืม ไป สุ่มเลย เฮ้ยสิบห้าคูณสิบฮะอันนี้คือเยอะที่สุดเท่าที่จะหาได้แล้วนะ เอาว่ะสิบห้าคูณสิบมาว่ะ อ่าหายไปครั้งหนึ่งนะฮะ อืมเอ็ดไม่โดนใจเลย แจ็คมาโอเคสวยงามครับ อืม ต่อไปไม่มี มีไว้อยู่แถวไกลๆเลยฮะโอ้โหแต่ เมกะเวน้อยอ้าวอันนี้อันนี้น่าจะได้ยาวๆครับโอเคสวยงามที่ สี่พัน สี่พันเจ็ดร้อย ฮะ สวยครับอันนี้สวยมากมีควีนต่อด้วยนะฮะโอ้แถวแรกนี่บอกเลยดูดีมาก จะไปที่ สี่พันแปดร้อย ครับ มีไว้มาอีกแล้วโอ้ไว้ไม่ช่วยอะไรรอบนี้อุตส่าห์มาสองตัวนะ อืมองค์ประกอบหลายๆอย่างฮะ นิ่งครับ นิ่งฮะ ยังนิ่งอยู่ครับ Queen ครับ อ้าว เคคิงคอง สิบสี่ โอเค nice นะครับ โอ้โห ยังนิ่งอ่ะ อ่าไฮยีน่ามาฮะ โอเค คูณสิบห้าฮะ อือหือ <coughs> ไปต่อ นิ่งมาก เฮ้ย ไว้ว่ะ ไว้มาอย่างนี้สวยครับ อืม ได้เอเต็มแถวสองพันสามฮะ ผมบอกเลยว่าตานี้ ตานี้ดู เฮ้ย อย่างนี้เราจะได้เสือชีต้าด้วยฮะ โอเค เสือชีต้าพันสามบอกเลยแพงมาก ตอนนี้เป็นคูณสิบเจ็ดเข้าไปแล้วฮะ โอ้โห แล้วก็มีข้างบนอีกไม่เยอะแต่ได้ตัวคูณฮะ โอ้โห จัดไปเลยครับที่ ห้าพัน กว่า แล้วยังเหลืออีกครั้งหนึ่งฮะ ครั้งสุดท้าย ไม่มีอะไร อ่า อุ้ย ทำได้ ทำได้ดีฮะ รอบนี้ บอกเลยว่ามาแล้วนะครับ ไป ครั้งสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะจากลาไปในวันนี้ Let's go ครับ ไม่สุ่มแล้ว สุ่มห้าคูณหนึ่งออกแน่เลย เฮ้ย สิบห้าคูณห้า ทำไมมันออกดีๆ รัวๆเลยวะ อ่ะ ดอกแรกไม่มีฮะ ไม่มีอะไรเลยครับ ยังไม่มี อ้าว มีจระเข้ โอ้โห มีไฮยีน่านะ อันนี้ตัวเป็น เป็นตัวไฮยีน่านะครับ ไอตัวที่ อู้สิบเต็มแถว ไอไฮยีน่าที่มันจะชอบกินซาก เอ่อ ซากสัตว์ที่ตายแล้วนะครับ หรือไม่ก็มันจะล่าเหยื่อเป็นฝูงนะ โอ้ nice ครับ <coughs> อื้อหือ แจ็คไม่มีแถวสอง แถวควีนฮะ ภาวนาแถวแรกให้หงมาฮะ โอ้โห หงไม่มา ถ้าหงมาแถวแรกนะ โอ้ย บอกเลยว่ายาวอะฮะ อีกสามครั้งฮะ มันยังไม่มีอะไรเลยเหรอวะ ยังนิ่งอยู่ฮะ ยังนิ่งอยู่ครับ โอ้โห โอ้โห อ่า พันห้านะ โอเค ก็จบไปนะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะฮะ สำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้ก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้ description ได้เลยนะฮะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ